กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับโอ้ไม่ได้เจอกัน นานเลยนะครับหลายวันเลย ฝนมันตกหนักครับเพิ่งได้มีโอกาส ฟ้าเปิดก็ สองสามวันนี้เองนะครับ แล้วก็ได้เวลา เปิดกรุนะครับถ้าใครที่ได้ดูคลิปที่ผมลงให้ดูเนี่ยนะครับในช่องผมนี่ ผมเคยนำเสนอถังหมักตัวนี้เนี่ยนะครับที่ทำจาก กระเบื้องเก่านะครับเอามาตีกรอบแล้วก็ผมเอาปลา แล้วก็มูลสัตว์นะครับเทใส่เข้าไปทำเป็นชั้นเป็นชั้น ทำแบบชุ่ยๆนะครับ ทำแบบชุ่ยๆแบบที่ไม่ได้ละเมียดละไมอะไรมากมายแล้วก็ไม่มีการกลับกองเลย แล้วก็มีระบบระบายน้ำออกไปนะครับระบายน้ำหมักเก็บน้ำหมักไปใช้ต่างหาก มาดูนะครับผ่านไปแล้วห้าเดือน นะครับเพิ่งมาเปิดกอง นี่คือผลที่ได้นะครับ นี่เรียกว่าเป็นกรุเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นพวก ปลานะครับแล้วก็กับพวกมูลสัตว์ แล้วก็พวก เปลือกกุ้ง กระดองปูต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญผมอยากจะให้ดูนี่ นี่คือกระดูกที่ ปะปนมาอยู่ในเศษอาหารนะครับแล้วผมก็ใส่เข้าไปเอามาดูกันครับ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร ดูครับ ไหนนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันยุ่ยหมดนะครับ ดูนี่ นี่คือกระดูกที่อยู่ในถังหมักตัวนี้นะครับ และถังหมักตัวนี้นี่เป็นถังหมักที่ มีความร้อนที่สูงนะครับกลางวันถ้ามีแดดออกข้างนอกร้อนเท่าไหร่ข้างในจะร้อนมากกว่าเดิมนะครับ ดู นี่คือกระดูกที่อยู่ในนี้นะครับแต่ก็ยัง ย่อยไม่หมดนะครับ เป็นกระดูกหมูนะครับ ที่เขาต้ม ทำอาหารแล้วมันเลาะเหลือแต่กระดูกผมก็เลยมาหมักกองใส่ไว้นี่คือกระดูก ไม่ต้องพูดถึง พวกเกล็ดปลานะครับเกล็ดปลากระดูกปลา ใช้มือบี้ได้ครับ นี่คือหมักแบบชุ่ยๆเลยนะครับ ผ่านไป กี่เดือนนะ ห้าเดือนโดยประมาณ ถ้าย้อนไปดูได้ นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการนะครับ ใช้มือบี้ให้ร่วนได้เลยนะครับ พวกเกล็ดปลากระดูกปลา เปลือกกุ้งนี่ไม่ต้องห่วงเลย ยุ่ยดีมาก นี่นะครับสำหรับใครที่จะไปทำ สูตรนี้ทำเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ เอาผ้าพลาสติกคลุมทิ้งไว้เลย ตากแดดไว้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจจะผ่านไปกี่เดือนก็ช่าง หมักสูตรอื่นแล้วก็หมักไป แต่ถังแบบนี้ ไม่ต้องเหนื่อยอะไรทั้งนั้น เอามาใส่ เอามาใส่ มาใส่ ปิดฝาทิ้งไว้ ได้เวลาเปิดไปใช้งาน ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ผมจะเอาตัวนี้เนี่ย เอาไปใส่ต้นไม้ แล้วก็ไปบด แพ็คถุงนะครับ กราบสวัสดีครับ อย่าลืมเด้อ เบิ่งเอาเด้อ เห็นว่ามี บางคนได้ทำไป หลายบล็อกนะครับ ขอในเด้อ